ยาวันนี้นะมีเมนูมาแนะนำนี่นี่ เฮ็ดเม็ดกับน้ำจุบลูกม่วงอือ ประกันนี้ ปลาเค็ม
อืม
ไข่เจียวกองร้อยก่อนตายแต่ว่าวิน มากินข้าวกับพี่น้องนี่ ปลาเค็มว่าต้องกินกับมือนะ เดี๋ยวกินร้อย นี่ปลาเค็มนะ แค่นี้ เอ็ดเม็ด ตักน้ำจุบกับตักน้ำจุบ น้ำจุบมาลาดบนเอ็ดเม็ดแล้วก็ นี่ ไข่เจียว นี่ นี่ อะไรอ่ะนี่นี่เอ็ดเม็ดน้ำจุบไข่เจียว สุดแล้วพี่
โอ้ โอ้ โอ้
ร้อยกับ
โอ้โอ้โอ้
โอเค
โอ้